เดี๋ยวทดสอบกันหน่อยครับ หลังจาก การปรับแต่งกัน เรียบร้อย จากสวิงไม่ไปนะครับ ช้า ไม่คล่องไม่แคล่วตอนนี้ก็จัด มาให้ครบสมบูรณ์แบบ pressure นะครับ ทุกระบบ นี่ครับ ตัวเดินเลี้ยวได้สบาย ซ้ายขวาโอ้ไม่ธรรมดาครับคันนี้700,000 บาทซื้อมา2 ปีครับ หัวหน้ากิจจาจัดให้ไป100-3ครับโคมัสุ แขนยืดช้ามากครับ วันที่มาดูแขนเข้าแขนออก แก้ปัญหาก็คือดูแล้วระยะชักไม่ได้นะครับ ปรับแต่งระยะชักให้เข้าสุดออกสุด
ยอดยอดยอด
<laughs> โอ้ อย่าหาสบายแล้วตอนนี้หัวหน้ากิจจาลุยจัดการให้ โอ้เร็วแรงดี
ครับเบอร์ 22ครับ
จริงๆ
เบอร์22ครับ
ปรับแต่งระบบใหม่นะครับ regulator ต่างๆนะครับ ปรับแต่งทุกจุดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ10 จุดนะครับ
เอ้ยจับมันมาจับมามันต้องไม่ได้เข้ามือจะเกียบโอ้ปวดปอกปวดมาเอาเบอร์17 19แล้วนะ ตอนผมมัน
ตัวเดินก็ฉีกเลี้ยวได้แล้วครับ ยอมใจคนซื้อเหมือนกันนะครับราคา700,000 บาท
เนี่ย
ครับมาเลยครับ
ไอ้ ตอนนี้มันเตือนอยู่หน้าปัดมันเตือนระดับน้ำถังพักเนี่ย ไอ้ดังต้องเตือน น้ำมันเตือนระดับน้ำถังพักเนี่ยเจ้าไม่ใช่มันดังเนี่ย เจ้าเอาสองสายเนี่ยจับด้วยกัน
วนหากันเลย
มันปกติตัวนี้มันมาเสียบของตัวนี้นะ
แอนผมเอาอันนั้นจริงแล้ว
เจ้า
เอาวนหากันเลย
วนหากันมันได้เศร้าดังตอดมันเศร้าเตือนมาเนี่ย
ครับ
จังหวะลงพัน
ครับ โอเค
มัน
แต่การมาในประเภทระบบมันต้องยาก แต่เวลาเจ้าอันนี้มันนั่นแหละ
ไอ้อันนี้คือว่าละวิทยุเจ้าเนี่ย
มันเปิด อันนี้เดี๋ยวผมพี่ต่อไปแล้วก็เฮ็ดปิดเปิดเฮ็ดปิดเปิดเดียว
ลากสวิตช์มันนี่ไม่สวิตช์ที่เพ่มาเนี่ยเพราะท่านกันเจ้าเฮ็ดแบบนี้
เปลี่ยนเปิด
เป็นสวิตช์แล้วมันบ่ดับ
ก็คือเอาล่ะมันตัดเอาเลย
เออ มันเนี่ยเป็นที่สองรุ่นคือรุ่น3กับรุ่น5กันเป็นสองต่อแบบนี้แม่นเลย
ที่ได้เห็นแต่ที่ไหมล่ะ
เออบ้านถ้าคนว่าเป็นน้ำสวิตช์บ่ดีเปลี่ยนสวิตช์ก็บ่หาย
ว่าเพราะว่าอยู่นะผมทอดอันตูดแจ๊กอันนั้นออกแล้วอันที่ดีออกแล้วมันหาย
เออ แม่นมาเนี่ย
แสดงว่าที่ดีมันต้องเป็นที่นะครับ
แม่นว่าดีมาเนี่ย
ผมไม่ถามเลยผมไม่ถามที่ห้องเลย
มาเนี่ย
นี่คือถอดเฮ็ดไหม ตัวทุบยังไหนนี่บอก
นี่มันนี่ยุ่นนามันนี่เป็นน็อตปีไว้ก็คือเห็นไหม นี่ไข่น็อตต้องมีออกเปิดฝานี่ออก
ครับครับ แกครับ
ดึง
ครับ
ขันเอาไว้อีกมันปีมันปีออกมา
ปิดงานคันนี้นะครับ แล้วก็ไล่ระบบสัญญาณเตือนให้
ปี
หัวหน้า
ดึงมา
เสร็จด้วยนะครับ หัวหน้าสมบูรณ์
ตัวนี้ใช้ได้ปะ
อันนี้ก็เป็นขานะครับ
นี่ โหมดมัน
เอาให้ยาวขึ้นมาครับ
เพื่อโหมดของโหมดเอฟเพียงโหมด
สองอัน
standard
ครับ
โหมด L นี่ซ่าเนี่ยตัวนี้
ขานี้ยาวต้องยาวสองนะฮะเพราะว่า
อ๋อ
แผง control เราเปิดสอง
เอลซ่า
ซ่าเนี่ยระบบ LS นี่ซ่าเนี่ยนี่
หมุนเอเดียว ครับ
โอเค
เพื่อเขาสลับดึง slope
อืม
ยกคอ
ครับ
ยกคอว่างคอ
ครับ
มันไม่ว่าเห็นเร็วเลยเนี่ย
เข้าใจเข้าใจ
ปกติต้องมาทางนี้
แต่ในนี้
เออ
อันนั้นที่ตัวนั้นก็สเปคที่จะว่าล็อกแล้วมันบ่ทำงาน
เมียน
ตัวนั้น
เดี๋ยวก็จะปิดเบรกกันตรงนี้นะครับสำหรับ 100/3 คันนี้ที่ชัยภูมิหนองบัวระเวนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามค่ายส.สังหารกันมา ถ้ามีอะไรต้องการปรึกษาก็ทักไลน์ทักเฟซกันมาได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม